ก็สวัสดีครับวันนี้พามา ดักกบเหมือนเดิมครับวันนี้มีเหยื่อปลาสับกับปลาหมอสองตัวนะครับเนาะ ก็มาดักหมายเดิมครับเมื่อเช้านี่ครับที่เรา ดักกันนะครับนี่เราเราเดินเลาะไปตรงนี้ นะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาลองดัก เมื่อเช้าน้ำยังมีตรงนี้อยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดักหมายเดิมๆดูนะครับว่า มันจะมีเหยื่อมันจะมีไม่ใช่เหยื่อสิครับมันจะมี กบอยู่หรือไม่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับ ก็น่าจะมีนะครับหมายอย่างนี้ มีเยอะเลยครับ แต่น้ำมันแห้งไวครับ เดี๋ยวจะดักตรงนี้หลังแรกนะครับ นี่นะครับหลังแรกผมจะมาลองใส่เหยื่อปลาหมอดูครับ เหยื่อปลาหมอผมไม่เคยใส่เลย เคยใส่แต่เหยื่อปลาสับแล้วก็หัวปลาเน่าครับ พวกไส้ปลาพุงปลา นี่ครับปลาหมอหนึ่งตัว โอ้ย เงี้ยงมันเกาะ นี่ครับ ปลาหมอครับ ตัวเดียวก็แจ๋วแล้วครับเพราะว่าตัวมัน ใหญ่ๆอยู่นะครับนี่ นี่ครับ ให้มันดิ้นครับปลาหมอ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมขอ ไอ้ที่ปิดนี่ก่อนนะครับ เอามาปิดก่อน โอ้ นี่ครับ นี่แหละครับ นะครับเดี๋ยวเราเดินเลาะดักไปทางนี้เหมือนเดิมครับไป เราจะเลาะดูกันนะครับว่ามันจะดักได้หรือไม่ น้ำแห้งไปเยอะเลยครับ น้ำแห้งลงไปเยอะเลยดูครับ เช้าที่ผมมามันยังมีอยู่เลยครับ แห้งมัดเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ มันจะมีน้ำอยู่หรือครับ ขอดูสักหน่อย ไม่มีครับ โอ้ยน้ำแห้งหมดแล้ว จะมีรอยให้เราดักน้อย เมื่อวานน้ำยังไหลเยอะอยู่เลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเอาตรงนี้สักหลังนึงนะครับ นะครับ โอ้ยจะล้ม ตรงข้างขวาครับ นี่ครับ แบบนี้ครับเดี๋ยวขอใส่เหยื่อก่อนนะครับ นี่นะครับหลังนี้เดี๋ยวเราจะ ดักตรงนี้ครับที่เราเอาเท้าถูไว้ นี่ครับ ก็เอานี่ นี่ครับ ปิดไว้งี้เลย ดูครับ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดักหลังต่อไปครับ นี่ครับเหยื่อปลาสับเราแล้วก็ปลาหมออีกตัวหนึ่งครับ ยังไม่ตายนะครับ ยังดิ้นอยู่ หลังนี้เราจะดักตรงไหนได้ อืม น้ำไม่ค่อยไหลเลยครับ ตรงไหนได้เนาะครับนี่ เอาตรงไหนได้ ขอหาที่ก่อนครับ นะครับหลังนึงนะครับหาที่ได้ละ นี่ครับ นี่แหละต้องข้าว แบบนี้ครับ หมอมันก็จะดิ้นดีครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะหาอันนั้นมาปกนะครับ อันอันเดิมแล้วนี่แหละ นี่ครับอันเดิม นี่ครับ ไปครับไปดักหลังต่อไป จะคือหรือไม่คือนี่นะครับลุ้น นะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาอันนี้ใส่กันนะครับนี่ โอ้ยโฟกัสกล้องก่อน นะครับ นะครับในร่องข้าวอย่างนี้แหละ น้ำมันแห้งไวครับ งานแค่ฝนมันตกครับน้ำมันเลยขึ้น นะครับนี่ เหมาะครับแบบนี้ ไปเห็นเต็มหน้า นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเหยื่อปลาสับครับแต่หลังเมื่อกี้เป็นเหยื่อปลาหมอนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันว่า ดักได้อีกไหมนะครับ นี่ครับ เนี่ยเมื่อวานผมยังดักอยู่เลยครับตรงนี้ โอ้ครับน้ำแห้งน้ำข้นหมดละ เจอหมายมาเหมาะแล้วนี่ นี่ ดักตรงไหนได้ ตรงนี้ได้เปล่า น่าจะได้อยู่ครับเพราะน้ำตรงนี้เยอะ นี่นะครับ น้ำถู จะได้หรือ นี่นะครับ ครับดักเรียบร้อยครับ ปกซะขนาดนี้ดูซิว่ากบจะเข้าหรือไม่เข้านะครับนี่ กับไม้นี้ครับแล้วก็เหยื่อปลาสับนี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเดินดักต่อไปครับ เดี๋ยวผมลองเดิน เลาะดูแถวๆนี้ก่อน นะครับหมายทุ่งนาน้ำแห้งหมดแล้ว โอ้ครับเหลือหน่อยเดียว ไปเราเดิน อ้อมกลับไปก็ได้ครับ ที่เหลือนี่จะดักตรงไหนดี เมื่อวานนี่ครับน้ำขึ้นมาบนนี้เลย เดี๋ยวเรามาดักที่เดิมนะครับ เมื่อวานที่เรา ที่เมื่อเช้าที่เราได้ครับ ตรงนี้เลย นะครับเดี๋ยวขอใส่ก่อนครับ ครับ หลัง นี้นะครับใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่หลังต่อไปครับ เหลืออีกสองหลังนะครับนี่ เหลืออีกสองหลังครับ ไปครับ ได้แล้วครับที่นี้หมายน้ำไหลนี่ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวเราใส่กันเลยครับหมายน้ำไหลนี่น่าติดครับ นี่ครับ หมายนี้ดักเสร็จละ ทีม น่าติดครับเรียบร้อยครับ ไปครับเดินเลาะดักต่อไปครับ นี่ครับหมายนี้ดักริมน้ำนะครับ นี่หมายนี้เราจะดักริมน้ำนะครับ นี่นะครับ ผมจะเริ่ม ทำร่องดักหมดเลย ครับ นี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่เหยื่อกันครับ ก่อนครับ นี่ครับผมจะเอาก้อนหินทับนะครับเพราะว่าไม่ได้ทับครับเอาพิงไว้ข้างๆเดี๋ยวกลัวมันล้มครับพอดีไม้อันนึงหักครับแต่เราไว้แล้วแต่ไม่ได้เอาใส่ไว้ ไม่ได้เอาใส่กับมันมาด้วยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย ไปครับเดี๋ยวลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ คลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ